กลับมาอ่านหนังสือจิตอมตะวิญญาณนิรันดร์อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข หน้าสองร้อยหก เป็นข้อความเจ็ดสิบห้าการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกลมหายใจคือการทำภารกิจและการใช้ชีวิตของมนุษย์ให้มีคุณค่าที่สุด คุณค่าที่อยู่เหนือการตัดสิน คุณค่าที่มีคุณค่าอยู่ในตัวมันเอง คุณค่าที่เราได้รู้แจ้งในตัวเอง คุณค่าที่เราเป็นอิสระจากโลกภายนอกอย่างแท้จริง นี่คือช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เจ็ดสิบหก ความหมายที่ทำให้ผมรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะใช้ชีวิตอย่างคนโชคดี เราจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ค้นพบความรัก ค้นพบหัวใจ ค้นพบจิตวิญญาณแห่งความตื่นรู้ ค้นพบความรู้สึกงดงามที่ไม่ได้สถิตอยู่เพียงแค่ภายในหัวใจของผมเท่านั้น แต่สถิตอยู่ภายในหัวใจของพวกเราทุกคน สถิตอยู่ในสายเลือด ในลมหายใจ ในอะตอมและเซลล์ในร่างกายของพวกเรา สถิตอยู่ในความรับรู้ของจิตใต้สำนึก สถิตอยู่ในธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่ดำรงไว้ในสากลจักรวาลและเชื่อมโยงกับพวกเราตลอดเวลา ดังที่พระเจ้ากล่าวกับพวกเราเสมอว่าเธอและฉันเป็นหนึ่งเดียวกัน ผมเข้าถึงจิตวิญญาณอันสูงส่ง ผมรู้สึกต่อการศิโรราบต่อหัวใจของเรา การเปิดตัวตน การเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เปิดเผยโฉมหน้ายิ่งใหญ่ของดวงวิญญาณที่สูงส่ง คือภารกิจของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ นี่คือภารกิจที่เราไม่สามารถปิดบังอำพราง เรา เราต้องถอดหน้ากากที่สวมไว้ เพื่อให้คนอื่นรู้ว่าแท้จริงแล้ว ใครคือเราและเราคือใคร จงมีชีวิตทุกช่วงเวลาให้ดีที่สุด จงมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก จงมีชีวิตอยู่ด้วยอย่างสุขภาพแข็งแรง การมีชีวิตอยู่ด้วยความสุขจะทำให้เราหลุดพ้นจากสิ่งที่ผิดพลาดที่ติดค้าง นี่คือการเรียนรู้ชีวิตที่จักรวาลพยายามสื่อสารพวกเราผ่านพวกเราทุกคน ไม่ว่าเผชิญกับสิ่งใดก็ตาม จงทำภารกิจชีวิตให้ยอดเยี่ยมที่สุด ทุ่มเทที่ให้สุดหัวใจ เมื่อการเวลาผ่านไปเราจะรู้ว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว จงทนุถนอมและมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก จงให้ความรักแผ่ไพศาลดุจฝุ่นธุลีที่โอบกอดจักรวาล นี่คือภารกิจสำคัญที่สุดของการสื่อสารระดับจิตใต้สำนึกผ่านมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ ผมรู้ว่าการค้นพบการใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดคงเป็นภารกิจของมนุษย์บนโลกใบนี้ หน้าที่สองร้อยเก้า หน้าที่สองร้อยออกจากความอ่อนแอ ออกจากความรู้สึกเปล่าดาย เรากำลังเรียนรู้ธาตุแท้ของความเป็นมนุษย์และจิตวิญญาณของตัวเราเอง ซึ่งทำให้เราสามารถผ่านแต่ละช่วงชีวิตอย่าง อย่างมีความหมายและยาวนาน จงขอบคุณตัวเองที่ทำให้เรารู้สึกถึงชีวิตที่แสนล้ำเลิศ จงขอบคุณความจริงที่ว่าเวลาจะเป็นตัวพิสูจน์คนดี ย่อมได้ดีตอบ ผมเชื่อว่าเวลาสอนให้เราได้เรียนรู้การมีชีวิตอยู่อย่างมีแก่นสาร เวลาทำให้เราค้นพบอะไรต่อมีอะไรมีที่ชีวิตเราต้องเรียนรู้ จงทำสิ่งที่ควรโดยไม่ผิดต่อมโนธรรม สิ่งนี้ต่างหากที่ทำให้เราได้ค้นพบสัจธรรมที่แท้จริง เราต้องผ่านช่วงเวลา ช่วงเวลาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งเท่านั้น ผมรู้สึกกับหัวใจของตัวเอง ผมรู้สึกตื่นรู้และเบิกบานอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมอยู่กับความนิ่งสงบความเงียบแต่เต็มไปด้วยอิสระและเบิกบาน ผมรู้สึกถึงการช้าล้างละวางและเป็นอิสระจากทุกสิ่ง การใช้ชีวิตด้วยความล้ำเลิศจากการปฏิบัติจิตบำเพ็ญบารมีเพื่อเรียนรู้ธรรมชาติแห่งจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง เป็นการเข้าถึงประสบการณ์ของการรู้ด้วยตัวเองแบบเซนที่ที่เรียกว่าซาโตริหรือฉับพลัน ช่วงเวลาณปัจจุบันนี้เราต้องสั่นสะเทือนจิตสำนึกรู้และเปล่งแสงสว่างออกจากก้นบึ้งของดวงวิญญาณ พลังงานด้านบวกจะทำให้พวกเราทั้งหลายได้รับการเคลียร์ตัวเอง ขอให้ทุกคนใช้เวลาที่เหลืออยู่ เปิดเผยการต่อสู้และประสบชัยชนะอย่างง่ายดายซึ่งเริ่มต้นจากสำนึกรู้ของพวกเรา ก็นอนได้แล้วค่ะ <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ หลับสนิทหลับอย่างมีความสุข ตื่นขึ้นมาอย่างตื่นรู้และเบิกบาน พรุ่งนี้เช้าพบกันใหม่ค่ะ